ก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนนะครับสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในชุดนี้เฮาก็จะลงมาเป็นเพื่อนที่เรียบร้อยนี้เป็น2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างนะครับเนาะ2ตัวล่างในชุดนี้นะครับ2ตัวล่างนะครับได้ออกมาที่15คู่นะครับในวันนี้15คู่นะครับ15คู่เท่านั้นยิงล่างอย่างเดียวนะครับยิงล่างอย่างเดียว15คู่นะครับ ในงวดนี้นะครับ แล้วมันสำหรับในคลิปนี้เฮาสิไปที่สูตรนี้เนาะนะครับก็คือสูตรแต้มนะครับ แต้มรวมนะครับแต้มรวมตัวนี้นะครับในงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่คู่69นะครับเราจับมานี่นะครับเนาะ นะครับเราจับมานี่นะครับ24คู่เพื่อนนะครับ24คู่นะครับเข้าไปที่69ในงวดนี้ไปลุยกันต่อนะครับไปลุยกันต่อเนาะนะครับสำหรับ ในชุด ตัวนี้เนาะนะครับแต่ว่าสำหรับในงวดนี้นะครับเพื่อจะลดตัวเลขนะครับ เพื่อจะลดตัวเลขเนาะเราจะจับชุดนี้เลยก็คือใช้ แต้มรวมสูตรที่2คือตัวนี้นะครับแล้วก็แต้มรวมสูตรที่1คือตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับใช้เลข2สูตรนี้นะครับชนเลยนะครับจับชนเลย1กับ2นะครับ ในรอบนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับใช้แต้มรวมและเลขเด่นนะครับเลขเด่นเราจะใช้สูตรที่7กับสูตรที่8นะครับตัวนี้เด็ดมากเลยสูตรที่7กับสูตรที่8เนาะ นะครับเอานะครับเฮาสิไปที่ แต่เฮามันยังเคยเทียบเด้แต่เฮาชนในสูตรงวดที่ผ่านมานะโอ้โหนะครับ เราชนในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับชน7 8 9มาเลยนะครับมาเลยมาเท่า2ตัวเลย8กับ9 8ไปบน9ไปล่างนะครับ มา2ตัวเลยนะครับเอาไปที่สูตรที่2นะครับในแต้มรวมนะครับ สูตรที่2นะครับแต้มรวม นะครับก็คือไปที่ชุดนี้เลยนะครับ นี่ครับเนาะในงวดที่ผ่านมานี่เข้าไปที่คู่ล่างนะครับ เข้าไปที่คู่ล่างเลยนะครับเนาะนะครับยิงล่างเลยในสูตรที่2นะครับในงวดที่ผ่านมานี้นะครับ5 6 7 8 9 0 1 2ตัวนี้นะครับเข้าแต้ม5มันไม่มีแต้ม3เนาะงวดนี้นะครับได้8 9 0 1 2 3 5 7 8 9 0 1 2 3 5 7นะครับ 8 9 0 1 2 3 5 7ใน แต้มรวมสูตรที่2นะครับนี่ก็คือแต้มรวมสูตรที่2เนาะ เอานะครับเนาะต่อไปเราจะไปที่สูตรที่1นะครับ สูตรที่1นะครับเนาะนะครับ โอ้โหในสูตรที่1ในงวดที่ผ่านมานี้มาดีมากนะครับเข้าบนล่างเลยนะนี่นะครับสูตรที่1นะครับสูตรนี้นะครับเข้าบนล่างเลยนะครับงวดล่าสุดนี้ นะครับ58เข้าแต้ม3นะครับ69เข้าแต้ม5งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่0124 5789นะครับ01 01 24 5789นะครับ บวก1บวก1บวก2บวก1บวก2บวก1บวก1นะครับ การประมวลผลนะครับใช้แสนร้อยนะครับแสนร้อยนะครับ ได้ไปที่01 24 5789 นะครับ8ตัวเหมือนกันนะครับทั้ง2สูตรนี้8ตัวเหมือนกันนะครับว่ามีตัวใดมากตัวใดน้อยได้เท่ากันนะครับเนาะ แล้วก็จับเทียบชนเลยนะเทียบชนเลยนะครับ ในเทียบชนในชุดนี้นะครับจะชนไปที่ไหนชนไปที่แต้ม8แต้ม9แต้ม0แต้ม1แต้ม2นะครับ แต้ม3แต้ม4ไม่มีมีแต้ม5แล้วก็แต้ม7 1 2 3 4 5 6 7ตัวนะ7ตัวเลยนะครับเนาะได้7ตัว นะครับเอานะครับเราจะวางตรงนี้นะครับ7ตัวเนาะนะครับ ในแต้มนะครับ ก็จะไปที่8 9 0 1 2 8 9 0 1 2 5 7 8 9 0 1 2 5 7ครับ8 9 0 1 2 5แล้วก็7นะครับ เอาเขียนห่างกันเนี่ยจังหน่อยเพราะว่านะครับเราจะวางตัวเลขมันจะไม่ถี่กันเนาะ ต่อไปนะครับเราจะไปที่เลขเด่นนะครับสูตรที่7และ8นะครับ7และ8นะครับ ไปที่สูตรที่7นะครับ สูตรที่7นะครับเนาะนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหนะครับมา2ตัวเลยนะครับ เรียกออกไปที่9 5 8โอ้โหนะครับข้างล่างออกไปที่6 9มา2ตัวเลยนะครับ ก็คือมา8และ9ก็มาตรงกลางอีกเลยนะตรงกลางมาเลยนะตรงกลางนี่นะครับมา8แล้วก็9นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ ในงวดนี้ประมวลผลไปเลยใช้1,110 1,100แล้วก็10บวก8นะครับ ตัวนี้บวกกันเลยนะครับ6บวก9 6บวก9ก็จะเป็น5 5บวก5เป็น0บวก8ได้8ได้8นะครับ8 9 0 1นะครับ เอาละนะครับเนาะได้8901นะครับในวันนี้สวยงามเลย8901นะครับ8901เนาะ นะครับในสูตรเลขเด่นสูตรที่1ได้ไปที่8 9 0 1ต่อไปสูตรที่8นะครับ สูตรที่8เนี่ยนะครับก็มีเลขอยู่3ตัวนะครับในงวดที่ผ่านมาก็890 890นี่ก็มาเลยนะครับมาเลย890นะครับ ออกไปที่9 5 8แล้วก็6 9มา2ตัวนะครับตัวนี้ก็มา2ตัวคือกันนะครับ8กับ9เนาะ มาหลักหน่วยคือกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเนาะนะครับเลขออกไปที่1 9 6เอาเขียนถูกแล้ว1 9 6 9 5 8 นะครับการประมวลผลนะครับหลักแสน2ครั้งหลักหมื่น หลักพัน2ครั้งแล้วก็หลักสิบ หลักหน่วยก็3ครั้งบวก6คงที่ เอาบวกกันเลยนะครับตัวนี้1บวก1ก็2 2บวก9เป็น1 1บวก2ก็เป็น3 3บวก5เป็น8 8บวก4นะ8บวก4ก็จะเป็น2 2บวก6ก็จะเป็น8ได้ตัวเดิมนะครับ ได้ตัวเดิม890นะครับได้ตัวเดิมนะครับ เอาก็ได้ตัวเดิมนะครับ890ก็ตัวเดิมนะครับ890ก็จะชนกันไปที่3ตัวนี้890 3ตัว890นะครับถ้าเป็น890เอาจับดูเลยนะครับตัวแต่ว่างวดนี้นะครับแต้มมันจะได้น้อยเลยแต้มมันมี7ตัวนะครับ เอาแต้มมี7ตัวงวดที่ผ่านมาแต้มมัน8ตัวเนาะนะครับเอานะครับเราจะจับแต้มเลยนะครับ ลบตัวนี้ก่อน นะครับเราก็จะจับเอาตัวที่ชนเนาะ3ตัวนี้8 9 0 3ตัวนี้เอาไป8ก่อนนะครับ8 8อะไรได้8 8อะไรได้8ก็80เนาะ8 0แล้วก็0 8 8อะไรได้9นะครับก็จะเป็น8 1แล้วก็1 8 8อะไรได้0ก็จะเป็น8 2เนาะงวดที่ผ่านมาเฮาลืมบอก8 2นะครับ8อะไรได้1นะครับก็จะเป็น8 3เนาะ8 3แล้วก็3 8นะครับ8อะไรได้2นะครับก็จะเป็น8 4แล้วก็4 8 8อะไรได้5นะครับก็จะเป็น8 7เนาะ แล้วก็7 8 8อะไรได้7นะครับ ก็จะเป็น8 9เนาะ8 9นะครับแล้วก็9 8นี่ก็7แต้มนะครับต่อไปนะครับ9นะครับ9อะไรได้8นะครับก็จะเป็น9 1เอ้ย9อะไรได้8มันก็เป็น9 9เนาะ9 9ได้คู่เดียว9อะไรได้0ก็จะเป็น90แล้วก็09นะครับ9อะไรได้0ก็จะเป็น91 91แล้วก็19นะครับ9อะไรได้1นะครับก็จะเป็น9 2นะครับแล้วก็2 9 9อะไรได้2ก็จะเป็น93เนาะ39 9อะไรได้5นะครับจะเป็น96แล้วก็69 9อะไรได้7ก็จะเป็น98นะมีแล้วเนาะ นะครับ9889มีแล้วนะครับต่อไป0นะครับต่อไป0นะครับ0เนาะ ต่อไปก็ไปที่0นะครับตัวเด่นนะ0 08นะครับ08นะครับ0880มีแล้วเนาะ08นะ0อะไรได้8ก็0880มีแล้วต่อไป0อะไรได้9ก็จะเป็น09ก็เป็น0990ก็มีแล้วนะครับ ต่อไป0อะไรได้0ก็เป็น00นะครับ00ก็จะได้0 0อะไรได้1ก็จะเป็น01แล้วก็10 0อะไรได้2ก็จะเป็น02 นะครับแล้วก็20 0อะไรได้5ก็จะเป็น05แล้วก็50 0อะไรได้7ก็จะเป็น07แล้วก็70นะครับ นี่นะครับเนาะ ในเลขทั้งหมดตัวอยู่นี้นะครับเนาะนับเลยนะครับมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 34คู่นะครับ ตัวนี้เนาะ34คู่นะครับ ทั้งหมดนะครับ เลขชุดนี้นะครับเป็นเลขบนล่าง นะครับ34คู่นะครับตรงนี้ นะครับทั้งหมดนี้นะครับ ในเลขชุดนี้เนาะนะครับ34คู่ นะครับผมเลี้ยวบานที่นี่นะครับเนาะถ้าเป็นเลข34คู่ในชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตีกรอบไปเนาะเดี๋ยวเราจะค่อยมาจับคู่เรียนเพื่อนโดยนะครับเราจะใช้เลข6สูตรมาจับนะครับใช้เลข6สูตรมาจับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวมันจะยาวนะครับเราจะใช้เลข6สูตรเดี๋ยวตีกรอบไว้ให้นะครับ ตรงนี้นะครับ34คู่นะครับต่อไป นะครับเราสิไปจับโดยนะครับ สูตรที่1 2 3 4เนาะนะครับในคลิปต่อไป นะครับในชุดนี้นะครับจับโดยแต้มนะครับ34คู่นี้ก็จะเยอะเยอะไปนะครับ แต่ปกติเขาก็จัด34คู่นี่แหละแต่ว่านะครับ งวดนี้นะครับ34คู่นี้นะครับก็วางบนล่างนะครับ เอานะครับเพื่อความชัวร์นะครับงวดนี้เลขมาสวยก็คือนะครับ34คู่นี้ต้องถูกเท่านั้นนะครับลุ้นบนล่างต้องถูกเท่านั้นลุ้นบนล่างนะครับ ในตัวนี้นะครับเนาะในงวดนี้ก็คือคู่2ตัวล่าง นะครับ2ตัวล่างนี้นะครับในงวดนี้ได้15คู่ยิงล่างอย่างเดียว นะครับเพื่อนๆจัดได้เลยนะครับตัวละ100ก็ได้นะครับตัวละ100ก็จะเป็น 1,500 นะครับ 1,500 นะครับได้ตัวละ100นะครับถ้าถูกก็จะได้ 11,000 นะครับลงทุน 1,500 ได้ 11,000 นะครับ ตัวนี้นะครับใน2ตัวล่างนะครับ ชุดนี้ พอเราวาง2ตัวล่างเสร็จปุ๊บนะครับเราก็มาวางตัวนี้บนล่าง นะครับกันไว้นิดหน่อยนะครับเนาะวางบนล่างชุดนี้นะครับ เนาะแล้วเลขมันก็จะอยู่คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน ก็คือตัวนี้มันก็จะไปเด่นที่ นี่นะครับเลขในล่างตัวนี้มันจะมี นะครับในเลขชุดนี้ก็จะ เอาถ้าตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ มันจะเป็นคู่ล่างถ้าล่างนะครับเนาะในหลักร้อยจะเป็นตัวนี้ นี่คือหลักร้อยนะครับ2 3 4 6 7นี่คือหลักร้อยนะครับก็คือมันเป็นหลักหน่วยล่างมันจะเป็นหลักร้อย แล้วเลขตัวนี้มันจะไม่มี890นะครับถ้ามันไม่มี890ตัวนี้เป็นคู่ล่าง ถ้าคู่ล่างตัวนี้นะครับเนาะ ก็เอาไปคู่กับคู่บนนะครับก็เอาตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้ นะครับ เป็นหลักร้อยเสร็จแล้วก็เอาไปจับใส่กับ ตัวนี้ เอาไปจับใส่กับ890เนี่ยเอาไปจับใส่กับตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้คู่ไหนเป็นคู่ตัวเด่นเนาะตัวนี้คู่ไหนเป็นตัวเด่นเดี๋ยวเราจะมาจับตัวเด่นถ้าจับตัวเด่นเสร็จแล้วนะครับบางทีเราอาจจะได้3ตัวบนนะครับ ถ้าได้คู่เด่นมานะครับก็เอาหลักร้อยมาใส่ก็คือหลักหน่วยล่างนะครับ เอามาใส่ก็จะได้เป็น3ตัวบนนะครับสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันในคลิปต่อไปเนาะว่าจะออกมารูปแบบใดนะครับผมใน3ตัวบนของเราในวันนี้จะตรงหรือไม่นะครับก็มีลุ้นนะครับในวันนี้เลขมันไปคนละทางนี่โอ้ลุ้นได้เลยนะครับอาจจะเป็นบนล่างตัวนี้นะครับอาจจะไปบนนะครับถ้าเราจะฟันธงนะครับเราจะฟันธงตัวนี้บนนะครับ ตัวนี้บนนะครับแล้วตัวนี้ล่าง ตัวนี้ล่างเนาะนะครับตัวนี้ล่างไม่มี890ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเนาะไปคนละทางนี้ก็เป็นบนล่างเลยนะอันนี้เป็นบนเลยนะครับ ถ้าตัวล่างไม่มีนะครับล่างไม่มี890นะครับตัวนี้890เต็มเนี่ยคุมไปหมดเลยนะครับมีแต่890เต็มไปหมดเลยนะครับวางบนอย่างเดียวตัวนี้นะครับเอาสองทางนะครับอันนี้บนอันนั้นล่างเอาตัวโอเคนะครับเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ